งานที่จะต้องใช้เครื่องมือเครื่องจักรเครื่องกลเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านวิทยาการวิทยาศาสตร์ก็จะต้องใช้ระบบที่เรียกว่า Safety First ปลอดภัยไว้ก่อนตรวจสอบตรวจตรามีตัวสแกนมีตัวเพื่อที่จะไม่เกิดอุบัติเหตุเพศภัยเกิดขึ้นได้และข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเตือนสติได้เกิดเหตุระเบิดในร้านสะดวกซักสะดวกซักนะไม่ใช่สะดวกซื้อในร้านสะดวกซักแถวถนนอินทามระซอยอินทามระสามสิบหกแขวงและเขตดินแดงกรุงเทพมหานครที่เกิดเหตุนั้นเป็นตึกแถวสูงสามชั้นปลูกติดกันหลายคูหาติดกับปากซอยอินทามระสามสิบหกด้านในเปิดเป็นร้านสะดวกซักรีดแบบหยอดเหรียญครบวงจรมีทั้งเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าแห้งแบบสองชั้นได้ถูกแรงระเบิดจากการระเบิดพังเสียหายใกล้กับเครื่องอบผ้าพบถังแก๊สขนาดสี่สิบแปดกิโลต่อเข้ากับวาล์วใช้งานจำนวนสี่ถังและที่ยังไม่ได้ต่อใช้งานอีกสองถังแรงอัดระเบิดนั้นทำลายกำแพงด้านในที่ติดกับร้านซักผ้าพังทั้งแถบถัดออกไปเป็นร้านเสริมสวยสภาพกระจกด้านหน้าร้านและประตูแตกกระจัดกระจายเสียหายทั้งหมดฝั่งตรงกันข้ามนั่นก็รถยนต์ Honda Civic สีขาวฝั่งด้านหน้าก็พังยุบเลยรถยนต์นะครับมอเตอร์ไซค์ Honda พี ซี เอ็กซ์ สีขาวนอนคว่ำอยู่และร้านค้าแบบรถเข็นที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามก็พังเสียหาย สองถึงสาม ร้านมีคนได้รับบาดเจ็บแปดรายเจ้าหน้าที่มูลนิธินำส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถีทั้งหมดผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็เปิดเผยตีสองพวกตนก็นำผ้าไปซักที่ร้านดังกล่าวร้านเนี้ยเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่เปิดโปรโมชั่นให้ซักฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตีสองก็เลยพากันเอาผ้าไปซักแต่มันเต็มหมดแล้วมันเป็นโปรโมชั่นเนี่ยคนใช้งานเยอะเต็มหมดแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงได้กลิ่นทีเนี้ยได้กลิ่นคล้ายๆกับแก๊สรั่วมันแรงขึ้นแรงขึ้นเนี่ยก็เลยถอยออกมาก็เลยไปแจ้งร้านกับข้าวข้างๆนั่นแหละบอกว่าให้แจ้งเจ้าของร้านหน่อยบอกมันมีแก๊สรั่วออกมาน่าจะเกิดอันตรายแล้วล่ะขณะที่ผู้แจ้งไปแจ้งร้านข้างๆนั่งพูดคุยยืนพูดคุยกันอยู่ก็ระเบิดตุ้มขึ้นมาอย่างที่ว่านั่นแหละเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันพังเสียหายตามภาพนายกวินนิทัศนจารุกุลผู้เป็นเจ้าของร้านบอกกับผู้สื่อข่าวสั้นๆว่าร้านดังกล่าวนี่เพิ่งเปิดได้สามวันกำลังอยู่ในช่วงของโปรโมชั่นเปิดให้ซักฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันมีคนเข้าไปใช้บริการเยอะอย่างที่ว่านั่นแหละร้านเนี่ยมีทั้งเครื่องซักเครื่องอบผ้าเครื่องทั้งหมดเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศจีนมีการทำงานในหลายระบบรวมกันไปถึงระบบใช้แก๊สด้วยก็ตำรวจเจ้าของคดีร้อยตำรวจโทอดิศักดิ์เสนียุทธรองสารวัตรสอบสวนสน.สุทธิสารก็บอกว่าน่าจะในชั้นต้นเกิดจากแก๊สรั่วยังไงก็จะรวบรวมพยานหลักฐานสอบสวนหาต้นปลายสาเหตุของการระเบิดในครั้งนี้ต่อไป